เธอเป็นคนที่สมบูรณ์แบบนะ ฉันก็ชอบความสมบูรณ์แบบของเธอ ไม่ได้เกี่ยวกับรูปร่าง ไม่ว่าเธอจะผอม เธอจะอ้วน เธอจะผิวขาว ผิวดำ แต่ในความเป็นเธอ การที่เธอรักตัวเอง แล้วก็มีนิสัยที่รักคนอื่นด้วย ทุกสิ่งของเธอมันเป็นอะไรที่ดี มันทำให้มองเห็นแล้วรู้สึกมีความสุข มองเห็นแล้วรู้สึกประทับใจ เธอเป็นคนดูแลคนอื่นได้ดี รวมถึงดูแลตัวเองได้ดีด้วย แล้วก็เป็นคนที่มีความสุขกับการกิน ฉันเองก็ชอบนะชอบที่เธอมีความสุข เพราะฉันเองก็อยากเห็นเธอมีความสุขเยอะๆ แล้วบางครั้งเธอก็ดูมีความเจ้าเล่ห์ฉลาด เป็นคนที่มีไหวพริบ เธอรู้ไหมว่าฉันชอบแอบส่องเธอบ่อยๆ คนอื่นอาจจะมองว่าเธอดูอ้วน ดูอวบ ดูไม่น่ารัก แต่สำหรับฉันเธอน่ารักมากๆ หรือเธอแบบดูดีมากๆ ฉันรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นผลอะไรต่อน้ำหนัก แต่มันเป็นผล ความสวยงามอะหรือความอะไรมันมาจากภายใน ฉันก็เลยไม่ได้ยึดติดกับตรงนั้น เธอรู้ไหมว่าฉันชอบเธอมาก ประทับใจเธอมากๆ ประทับใจในการที่เธอเองเนี่ย มีความโดดเด่น มีความเป็นตัวของตัวเอง เธอเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็ใช้ความมั่นใจนั้นอะมาถูกทางด้วย มันเป็นการไม่ได้ทำร้ายใครอะซึ่งมันเป็นอะไรดีๆจริงๆเธอไม่เคยทำร้ายใคร เธอไม่เคยว่าร้ายใคร ทำให้ฉันประทับใจนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ล้วนเป็นเธอเนี่ย มันมาจากภายในจริงๆ แล้วเธอก็เป็นคนหน้าตาดีเอาจริงๆนะ มีความโดดเด่น มีความที่แบบเป็น popular ใครๆก็รู้จัก เป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ใครๆก็สนใจเธอ ใครๆก็ต่างชอบเธอ ให้ความสนใจเธอ เพราะว่าเธอโดดเด่นไง เธอมีความเป็น star แต่บางครั้งเธอก็เป็นคนที่คาดเดาอะไรได้ยากเหมือนกัน บางครั้งเธอเจอเรื่องราวที่ไม่ดีมากมาย เจอเรื่องราวกระทันหันที่ทำให้ทุกข์ทำให้เสียใจ แต่เธอก็ก้าวผ่านไปได้ทุกครั้ง ซึ่งฉันก็เลยชื่นชมเธอมาก และในมุมที่เป็นเด็กของเธอเนี่ย มันทำให้ฉันรู้สึกประทับใจ รู้สึกถูกใจ รู้สึกชอบใจ รู้สึกแบบ น่ารักอะ่ะ เป็นมุมของความน่ารักจริงๆนะ ฉันก็ชอบเธอที่มีความแบบน่ารักอยู่ในตัวแบบนี้ด้วย แล้วก็ฉันเองก็อยากจะบอกเธอว่า เธอเป็นความสบายใจของฉันนะ เป็นความสบายใจของฉัน ความสบายใจของทุกๆคน หรือใครคุยกับเธอย่อมได้รับความสบายใจจากเธอไปทั้งนั้น เพราะว่าเธอเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใส เป็นที่ปรึกษาที่ดี เธอเป็นผู้ฟังที่ดี แล้วก็เธอเป็นคนที่ชอบให้คำปรึกษา มีคำแนะนำที่ดี พอเวลาคุยกับเธอแล้วเหมือนได้หาวิธีทางแก้ไข หรือรู้วิธีแก้แล้วเธอก็เป็นคนที่ วางแผนได้ดี แล้วก็เป็นคนที่มีความพยายาม มีความมุ่งมั่น เธอไม่เคยย่อท้อต่ออะไรใดๆเลย ซึ่งมันเป็นข้อดีนะ ฉันเองก็ชื่นชมแล้วก็ประทับใจเธอมากๆ ในสิ่งที่เธอเป็นตรงนี้ แม้ว่าฉันจะเคยลังเล แม้ว่าฉันจะเคยคิดมากว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ จะไปต่อหรือไม่ไปต่อ แต่ตอนนี้ฉันมั่นใจเกือบ 100% แล้วว่าเธอคือคนที่ใช่และคนที่ฉันรักจริงๆ ฉันไม่อยากจับมือกับใครแล้วอะ ฉันอยากจับมือแค่กับเธอแล้วเดินเคียงข้างกันไป มันคือความรักจริงๆ ซึ่งฉันเองก็ปฏิเสธไม่ได้ แล้วก็จะพยายามพัฒนาความสัมพันธ์หรือปรับตัวพัฒนาตัวเองให้ดีให้เหมาะสมคู่กับเธอด้วย เราควรจะต้องมีคำพูดที่คุยกันจริงจังมากกว่านี้ เพราะเราคุยกันน้อยเกินไปนะ ตอนนี้สื่อสารกันน้อยเกินไป แต่เธอก็เป็นคนจิตใจดีนะ สิ่งที่ฉันชื่นชอบเธอคือเธอเป็นคนใจเย็น จิตใจดีชอบทำบุญเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนอื่น แล้วก็แม้ว่าจะเจอเรื่องไม่ดี หรือคำพูดที่ไม่ดี แต่เธอก็ไม่เคยใส่ร้าย ไม่เคยว่าร้ายใคร ไม่เคยทำร้ายใคร ไม่เคยเก็บเรื่องไม่ดีเหล่านั้น มาทำร้ายคนอื่น หรือเป็นข้อต่อรองที่ทำให้คนอื่นเสีย
และข้อดีของเธอตรงนี้แหละที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันเกิดความประทับใจ เกิดความรู้สึกชอบใจ และก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องปฏิเสธความน่ารักของเธอ ทำให้ฉันเนี่ยรู้ใจตัวเองมากขึ้น ขอบคุณนะที่เป็นคนน่ารักแบบนี้ ขอบคุณนะที่เป็นตัวของตัวเองแบบนี้ และฉันก็ชอบหรือรักที่เธอเป็นแบบนี้มากๆ รู้สึกว่าฉันโชคดีมากๆที่ได้เจอเธอ แล้วก็โชคดีมากๆที่ผ่านมาที่เธอเป็นคนที่ ดีกับฉัน แล้วก็แสนดีกับคนอื่น มันก็เลยทำให้เกิดการประทับใจ ถ้าเธอไม่เป็นเธอแบบนี้ ฉันคงไม่ได้รู้สึกประทับใจจนเกิดเป็นความรักได้มากขนาดนี้ และฉันก็คิดว่าฉันมองคนไม่ผิด และก็จะไม่อยากเปลี่ยนใจไปไหน เพราะความรู้สึกของฉันมันบอกชัดเจนว่าคนคนนี้แหละ คือคนที่ฉันตามหา นี่คือสิ่งที่เขานะคะฝากมาบอกคุณ เลข 20 เลข 2 ธาตุลมเมถุนตุลกุม เลข 3 นะคะ ธาตุดินกันพฤษภมังกร ราศี กุม เลข 17 นะคะ เลข 3 เลข 6 ราศีเมถุน เลข 6 ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เลข 7 เลข 16 นะคะ เลข 7 ธาตุลมเมถุนตุลกุม เลข 10 ราศีธนู เลข 14 เลข 8 กันพฤษภมังกรนะคะ เลข 6 แล้วก็ตัว K นะคะ วันนะคะ มีวันพุธ วันอังคาร วันจันทร์ วันเสาร์นะคะ สีที่เสริมคุณในเรื่องของความรักนะ หรือเสริมคุณในวันนี้ก็คือจะเป็นสีขาว สีชมพูนะคะ เลข3นะ แล้วก็สีม่วงนะคะ สีม่วงหรือว่าสีทอง สีเหลืองนะคะ เลข17 ถ้าเสริมความรักของคุณนะคะ ควรเป็นสีเขียว สีฟ้านะคะ สีแดง สีน้ำตาลนะคะ สีชมพู หรือว่าเป็นเลข6นะคะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติม คุณสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ